ครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดียามสายนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องตาอ๊อด for fun channel นะครับ พบกันวันนี้ก็อยู่ในช่วงรีวิวบ้านและงานปูนกันเช่นเคยนะครับวันนี้พิกัดที่บ้านม่วงคำอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับ ได้พาทุกคนมาดูบ้านทรงโมเดิร์นหลังคา2 สเต็ปนะครับ ครับซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณพ่อ สันติเชื้อนิดนะครับต้องขอขอบคุณเจ้าบ้านอย่างมากนะครับที่อนุญาตให้ทางเราได้ รีวิวนะครับ ขั้นตอนของ งานก็อยู่ที่ยกโครงมุงหลังคานะครับทุกคนครับ ยกโครงมุงหลังคาเทคานนะครับบ้านหลังนี้ ใช้เสาทั้งหมด15ต้นนะครับ ครับหน้าบ้านกว้าง6เมตรลึก 12.5 เมตรนะครับรวมแล้วก็ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่75ตารางเมตรนะครับครับเดี๋ยวได้พาทุกคนเข้ามาดูข้างในกันครับ ครับเริ่มจาก ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเป็นพื้นที่ของ ระเบียงนะครับใช้เสาขนาด หน้า5นิ้วนะครับหน้า12นะครับ ความยาวอยู่ที่3.50 เมตรนะครับ ลงดินก็50เซนนะครับ หลังคาก็อยู่ที่3เมตรครับตรงนี้ครับ ระเบียงหน้าบ้านกว้าง2.50 เมตรนะครับทุกคนครับ ระเบียงหน้าบ้านยื่น2.50 เมตรนะครับแล้วก็ แบ่งออกเป็น2ห้องนะครับห้องละ3เมตร นะครับตรงนี้เป็นระเบียงครับ ครับมาดูตัวบ้านหลักนะครับ ในตัวบ้านหลักใช้เสาขนาด6นิ้วครับทุกคนครับ เป็นเสาขนาดหน้า15นะครับความยาว เท่ากันกับเสาระเบียงหน้าบ้านนะครับคือ3.50 เมตร ครับลงดินไปแล้ว50เซนหลังคาก็ เหลืออยู่ที่3เมตรนะครับ เสาบ้านหลักจำนวน12ต้นนะครับ เป็นเสาขนาด6นิ้วความยาว3.50 เมตร ครับตรงนี้ราคาเสาตรงนี้เจ้าบ้านสั่งพิเศษนะครับ ใส่เหล็กโครงเสาอย่างใหญ่แข็งแรงนะครับอยู่ที่ เมตรละ400 บาทนะครับ ในจำนวน ราคาค่าเสาก็อยู่กันที่ 16,800 นะครับ ครับการทำโครงหลังคาก็ติด เพจบนหัวเสานะครับทำให้ทุกคนได้ดูกัน ครับแล้วก็ลืมบอกไปครับเสาระเบียงนะครับ เสาระเบียงตรงนี้หน้า5นิ้วนะครับจำนวน3ต้น ครับเมตรละ250ครับราคาค่าเสาก็ อยู่ที่ 2,625 ครับ รวมแล้วค่าเสาก็อยู่ที่ 19,425 บาทครับทุกคนครับ ครับนี่คือในส่วนของราคาเสานะครับ ครับนี่ครับให้ได้ดูกันตัวบ้านกว้าง6เมตรนะครับทุกคนครับ ระเบียงด้านหน้ายื่น2เมตร50แล้วก็ ข้างในห้องตัวบ้านก็ ลึกห้องละ3เมตร50 2ห้องนะครับ แล้วก็ยื่นหลังออกเป็นห้องน้ำและห้องครัวอีก3เมตร รวมแล้วความยาวก็อยู่ที่ 12.50 เมตรนะครับความลึกของตัวบ้านนะครับ ครับนี่ครับให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเป็นไอเดียกันนะครับ งานในตัวบ้านหลัก เทคานเรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะ เทพื้นนะครับในอีกวัน2วันข้างหน้านะครับเดี๋ยวช่างจะเข้าเทพื้นนะครับทางเจ้าบ้านก็ได้สั่งวัสดุเข้ามาเตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับจะเป็น วายเมตรอิฐหินอาจจะเป็นวายเมตรปูน หินทรายนะครับกับตรงนี้เป็นพื้นที่ข้างหลังนะครับในส่วนนี้ แพลนที่จะทำเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องสุดท้ายด้านซ้ายมือนะครับเป็นแพลนห้องน้ำแล้วก็ตรงนี้เป็น แปลนของห้องครัวนะครับครับแล้วก็ อีก2ห้องในตัวบ้านหลักก็จะเป็นห้องนอน2ห้องนะครับ ครับนี่ครับที่ผม แผนกล้องให้ทุกท่านได้ดูกันครับตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ ห้องโถงนะครับ2ห้องที่เห็นตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ห้องโถงกันนะครับ แล้วก็เลยสุดไปก็เป็นห้องครัวนะครับ ครับนี่ครับ ครับมาดูในส่วนของ เหล็กโครงหลังคาครับทุกคนครับ นี่ครับให้ได้ดูกันครับ เป็นเหล็ก กล่อง4นิ้วนะครับ4นิ้วคูณ2นิ้วครับเหล็กโครงหลังคาครับ ครับเหล็กอเสนะครับเริ่มจากเหล็กอเส4นิ้วคูณ2นิ้วครับทุกท่านครับ ครับ นี่ครับอเสตัวบนแล้วก็ตัวล่างนะครับแล้วก็ต่อดั้ง นะครับตรงนี้นะครับนี่คือเสา กลางบ้านนะครับ เหล็กใช้เหล็กอเสใช้เหล็กกล่อง4นิ้วคูณ2นิ้วทั้งหมดนะครับ ครับด้านหน้าส่งดั้ง1เมตรครับ ครับส่งดั้ง1เมตรนะครับ ตามอัตราส่วน คือตัวบ้าน ยาว12เมตร ก็ดั้งก็ ประมาณ1เมตรนะครับ ตัวบ้านหลักยาว10เมตรดั้งก็1เมตรนะครับ ตามสูตรมาตรฐานนะครับครับในส่วนของเหล็กกล่อง4นิ้วคูณ2นิ้ว ครับราคาอยู่ที่เส้นละ805บาทนะครับใช้หมดไป8เส้นนะครับ ก็คิดเป็นมูลค่าอยู่ที่ 6,440 ครับทุกคนครับ ในส่วนของเหล็กอเสนะครับ ครับนี่ครับให้ดูลูกตั้งก็ใช้เหล็กนิ้วคูณ2นะครับลูกตั้งนะครับ เพราะว่าเหล็กกล่อง4นิ้วคูณ2นิ้วก็ใหญ่แข็งแรงอยู่แล้วล่ะครับ แต่ที่ทำลูกตั้งก็เพื่อ เสริมให้เกิดความแข็งแรงขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็สวยงามนะครับ ครับนี่ในส่วนของอเสครับมาดูที่ เหล็กจันทันนะครับ จันทันบ้านหลังนี้วางห่าง1เมตรนะครับนี่มาตรฐานสุดเลยครับ ขนาดมุง ด้วยแผ่น เมทัลชีตก็วาง1เมตรนะครับคือเจ้าบ้านต้องการความแข็งแรงมากครับ จันทันใช้เหล็กกล่อง3นิ้วคูณนิ้วครึ่งนะครับขนาด ความหนา 1.5 มิลครับทุกคนครับ ครับในราคาเส้นละ611บาทนะครับตามสถานการณ์ตลาดใช้ไป26เส้นนะครับทุกท่านครับก็เป็นเงินที่ 15,886 บาท ครับในส่วนของจันทันนะครับ นี่ครับจันทันเหล็กกล่อง3นิ้ว3นิ้วคูณนิ้วครึ่งนะครับ ครับในส่วนของจันทันวางห่าง1เมตรนะครับ ครับให้ทุกคนได้ดูกันครับ ครับแล้วก็ ในส่วนของแปใช้เป็นเหล็ก กล่องไม้ขีดนะครับ2นิ้วคูณ1นิ้ว ความหนาที่ 1.2 เส้นละ394บาท ครับเจ้าบ้านใช้ไปทั้งหมดก็30เส้นนะครับ รวมเป็นเงินก็ 11,820 เฉพาะเหล็กแปนะครับ แล้วก็มีเหล็กกล่อง1นิ้วคูณ1นิ้วนะครับที่มาเดิน เป็น ตัวเดินเชิงชายนะครับด้านหน้านะครับก็ใช้ไป10เส้นนะครับในกล่อง1นิ้วคูณ1นิ้วเส้นละ235บาทก็หมดไป 2,350 นะครับนี่คือในส่วนของเหล็ก รวมแล้วเหล็กโครงหลังคาบ้านหลังนี้อยู่ที่ 36,500 นะครับในส่วนของเหล็กโครงหลังคา นี่ครับทุกคนครับครับให้ได้ดูกันนะครับ ครับมาดูที่แผ่นมุงหลังคานะครับ แผ่นมุงหลังคาเป็นของ Blue Scope Sack นะครับ ตัวนี้อยู่ ที่เมตรละ130เป็นเบอร์30นะครับ ใช้ไปก็ เป็นเงิน 28,900 นะครับในส่วนของแผ่นหลังคานะครับ จากนั้นก็เป็น ไม้สีข้างนะครับไม้ปิดสีข้างสีหน้านะครับเป็นไม้เชอร่าไม้เชิงชาย ครับในส่วนนี้ก็ใช้ไป ไม้ปิดสีหน้าก็หมดไป30แผ่น ไม้เชิงชายก็หมดไป15แผ่น นะครับรวมเป็นตัวเงินก็ 6,400 นะครับครับ รวมแล้วค่าวัสดุบ้านหลังนี้ อยู่ที่ประเมินไว้นะครับในอีก 2-3 วันข้างหน้าจะมีการเทปูนเทพื้นนะครับทางช่างก็ได้ ประเมินราคาไว้แล้วนะครับจะเป็นเหล็กไวเมตร 2,150 เป็น CPAC นะครับที่จะ มาเทพื้นก็อยู่ที่5คิวคิวละ 1,850 ก็อยู่ที่ 9,250 นะครับนี่คือประเมินไว้ล่วงหน้านะครับ ในการที่จะเทพื้น รวมค่าวัสดุทั้งหมดถึงตอนนี้นะครับอยู่ที่ 120,600 นะครับทุกคนครับ ครับนี่ครับเป็นขนาดบ้านที่ ได้มาตรฐานมากมากนะครับวาง จัดวัสดุเป็นเกรดมาตรฐานทุกตัวเป็นเหล็กอเซ4 นิ้วคูณ2นิ้วเหล็กจันทัน3นิ้วคูณนิ้วครึ่งนะครับ ครับนี่ครับให้ได้ดูเป็นไอเดียกันนะครับสำหรับท่านที่ กำลังมองหาไอเดียในการทำบ้านทรงโมเดิร์น เพื่อที่จะยกโครงมุงหลังคามองหางบประมาณในการใช้จ่าย นะครับแล้วก็ ในส่วนของค่าช่างนะครับ ค่าช่างตรงนี้ลืมบอกกันนะครับเป็นบ้านหลังนี้เป็น ฝีมือของทีมงานช่างแอนบ้านหนองยาปล้องนะครับ บ้านหนองยาปล้องอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับสำหรับท่านที่ ต้องการสอบถามเรื่องงานปูนงานบ้านก็ ติดต่อทีมงานช่างแอนได้นะครับที่เบอร์โทร 0856962773 นะครับ ครับสอบถามกันได้นะครับ ครับ ครับต่อกันครับในเรื่องของค่าแรงบ้านหลังนี้75ตารางเมตร ครับคิดกัน ตารางเมตรละ700ก็อยู่ที่ 52,500 นะครับ ครับในส่วนของค่าวัสดุ ถึงตอนนี้นะครับยกโครงมุงหลังคาเทพื้นนะครับที่จะเทกันในข้างหน้า แล้วก็ค่าแรงถึงตรงจุดนี้นะครับอยู่ที่ค่าแรง20,000ค่าแรง 52,500 นะครับรวมแล้วค่าวัสดุค่าแรงถึงจุดนี้ก็อยู่ที่ 173,100 นะครับ ครับนี่ครับให้ทุกท่านได้ดูกันครับ งานช่างละเอียดดีนะครับตามที่ ตะวัดผ่านมาหลายๆหลังนะครับ การเก็บงานการอะไรของช่างถือว่าฝีมือสุดยอดนะครับ ละเอียดครับยอมรับครับตรงนี้นะครับสวยงามครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนะครับสำหรับท่านที่ เข้ามาแล้วถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตาม ช่องตาอ๊อด for fun แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ตาอ๊อดด้วยนะครับครับสำหรับวันนี้ต้อง จากลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ไว้พบเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ